มาแล้ว
Good morning สวัสดีตอนเช้าของวันพฤหัสค่ะ นี่ก็มาดูแต่เช้าเลยเนาะ อ่า มากันแล้วมากันแล้วเด็กๆ อ้าว <laughs> มากันแล้วมากันแล้วเด็กๆก็จะบอกว่าเป็นต้นที่สามไปส่องกันนี่ซะเฉยเลย
ตื่นเต้น
อ่า เห็นไหม หนึ่งนี่ก้าวแรก เออนี่คนนี้คนนี้ก้าวแรกก้าวสอง อันนี้น้องคนสุดท้อง
น้องคนสุดท้องใบสีเหลืองสงสัยเป็นปูเล่ดัก
เป็นด่างเป็นด่าง
ก็เลยฮิตฮิตกันอยู่
<laughs> เราก็เลย ใบด่างใบด่าง โอเค ก็ยินดีต้อนรับ เช่นกันนะคะ ก็ขอให้แข็งแรงแข็งแรงโตขึ้นโตขึ้น ลุ้นกันดูว่าสีมันจะออกมาเป็นแบบไหน ปูเล่สีหน้าตาจะเป็นอย่างไร รอการโตของเด็กๆกันต่อไปจ้ะ อันนี้ อันนี้มีแขกไม่ได้รับเชิญ
อืม
ไปใกล้ๆหวัดดีแต่เราไม่ต้องการนะ
แมว อันนี้
มีคนบอกแล้วว่า
อุ้ยสองตัวเลย
นายอาจจะเป็นอันตรายกับต้นไม้ของเรา งั้นต้องเชิญก่อน เราจะอัญเชิญนายออกไป จากราชอาณาจักรของเรา อันนี้มันจะมีลูกมันด้วยป่ะไม่รู้เนอะ ดูดิ ตัวเบลอเลย
เอาไปเผาเลยเผากินล้อเล่นนะ
จะด่า จะดราม่าอีกวะเนี่ย โอเค บายบาย
พาหอยไปไหน เอา ทิ้งตรงนี้เดี๋ยวมันก็เดินออกมาอีก
ยังยังไม่ได้ทิ้ง
อ่ะเร็ว
พาไปนอกบ้านเลย อยู่ในบ้านไม่ปลอดภัย
เดินตามไปประตูเปิดแล้วเหรอ
ยัง ออกไม่ได้ประตูไม่เปิด
นี่เราไปปล่อยหอยกัน
ไม่ต้องถ่ายขนาดนั้นหรอกนานเกินไม่มีใครอยากดู อ้าวเปิดไม่ได้อะมือไม่ว่างอ่ะ เปิดไม่ได้อ่ะอ่ะหม่ำอ่ะเช้า
มาแค่นี้ก่อนละกัน